ใบบัวบก สุดยอดผักพื้นบ้านมากประโยชน์ ต้นใบบัวบกนั้นนะคะ ก็เป็นพืชเขตร้อนค่ะ ที่ขึ้นในที่ชื้นๆทั่วไปนะคะ เป็นผักพื้นบ้านยอดนิยมเลยนะคะ ที่จะนิยมนำมากินกับน้ำพริก และยังเป็นเครื่องดื่มยอดนิยมนะคะ ต้นใบบัวบกนั้นเป็นพืชล้มลุกค่ะ มีอายุอยู่ได้หลายปี เป็นกอติดดินนะคะ ลำต้นเลื้อยไปตามพื้นดิน แตกรากและใบตามข้อ ใบของเขานั้นจะเป็นใบเดี่ยว เป็นกระจุกตามข้อ ขอบใบหยักก้านใบยาว ดอกเดี่ยวหรือเป็นช่อเล็กๆค่ะ ต้นใบบัวบกนั้นนะคะ เขาจะมีสารสำคัญในใบบัวบก ก็คือมีสรรพคุณเย็น ให้พลังงานแก่เซลล์ กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอิลาสติน อันจะช่วยรักษาแผลและรอยเหี่ยวย่น ลดการอักเสบ ช่วยสมานแผล และฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ที่เป็นสาเหตุทำให้เป็นหนองในค่ะ สรรพคุณของต้นใบบัวบกนะคะ ที่รู้จักกันเป็นอย่างดีเลยนะคะ ในเรื่องของการแก้ร้อนในกระหายน้ำ แก้ฟกช้ำ ช่วยบำรุงกำลัง บำรุงความจำ ช่วยรักษาแผลสด แผลไฟไหม้ แผลน้ำร้อนลวก แผลเรื้อรัง ช่วยรักษาแผลในกระเพาะ ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย และเชื้อรา มีฤทธิ์ยับยั้งการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็ง เป็นยาอายุวัฒนะ โดยคนจีนนั้นนะคะ ท่านมีความเชื่อว่า น้ำใบบัวบกนั้นเป็นยาแก้ช้ำใน ช่วยลดการกระหายน้ำ บำรุงกำลัง ในทางสมุนไพรนั้นนะคะ ใบบัวบกนั้นได้ถูกบันทึกไว้ในตำราว่า บัวบกมีรสเฝื่อนขมเย็น แก้อ่อนเพลีย เมื่อยล้า บำรุงธาตุ บำรุงหัวใจ ขับปัสสาวะ ขับโลหิตเสีย และในคัมภีร์อายุรเวทของประเทศอินเดียนั้นนะคะ ก็ได้มีการบันทึกไว้ว่า ใบบัวบกมีกลิ่นฉุน มีรสขมอมหวาน ย่อยได้ง่าย เป็นยาเย็น เป็นยาระบาย ยาบำรุง ช่วยให้ความจำดีขึ้น เป็นยาเจริญอาหาร แก้ไข้ แก้อักเสบ ผิวหนังเป็นด่างขาว โลหิตจาง มีหนองออกจากปัสสาวะ หลอดลมอักเสบ น้ำดีในร่างกายมากเกินไป ม้ามโต หืดกระหายน้ำ แก้คนเป็นบ้า โรคเกี่ยวกับเลือด และโรคที่สมมติฐานเกี่ยวกับเสมหะ และในปัจจุบันนี้นะคะ ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ ก็มีครีมใบบัวบกจำหน่าย โดยมีข้อมูลนะคะ สนับสนุนว่าสารสกัดจากใบบัวบกนั้น จะช่วยป้องกัน และลบรอยแผลเป็นได้ และถ้าใครนะคะที่เป็นแผลแล้ว กลัวเป็นแผลเป็น ก็กินน้ำใบบัวบกบ่อยๆ ก็จะช่วยป้องกันแผลเป็นได้ วิธีการใช้ใบบัวบกนั้นนะคะ ก็คือ หนึ่ง แก้การฟกช้ำ แก้ช้ำใน ช่วยให้เลือดกระจายตัว แก้กระหายน้ำ และบำรุงร่างกาย จะใช้ใบบัวบกรับประทานเป็นผักสดๆ หรือทำเป็นเครื่องดื่มนะคะ โดยนำใบบัวบก หนึ่งกำมือ หรือหนึ่งแก้ว นั่นก็คือการเอาใบบัวบกนั้นนะคะ ยัดใส่แก้วพอแน่น โขลกหรือปั่นให้ละเอียด เติมน้ำหนึ่งแก้ว คนให้เข้ากัน แล้วกรองนะคะ กินแต่น้ำ เติมน้ำตาลหรือเกลือ กินครั้งละหนึ่งแก้ว วันละสามครั้งก่อนอาหาร ดื่มประมาณ สามถึงเจ็ด วันค่ะ สอง ช่วยรักษาแผลสด แผลไฟไหม้ แผลน้ำร้อนลวก แผลเรื้อรัง หรือแผลหลังผ่าตัด จะใช้ใบและต้นสดนั้นนะคะ นำมาโขลกให้ละเอียด คั้นน้ำทาบริเวณที่เป็นแผล ใบบัวบกนั้นนะคะ จะช่วยลดอาการอักเสบ ช่วยให้แผลนั้นหายเร็ว และแผลเป็นมีขนาดเล็กค่ะ สาม เป็นยาอายุวัฒนะ โดยจะใช้ผงใบบัวบก สองส่วน ผสมกับผงพริกไทย หนึ่งส่วน ละลายน้ำร้อน กินก่อนนอน ครั้งละครึ่งช้อนชา โดยมีการกล่าวไว้ว่านะคะ กินหนึ่งเดือน โรคร้ายหายสิ้นมีปัญญา กินสองเดือน บริบูรณ์น่ารักมีเสน่ห์ กินสามเดือน ฤทธิ์สีดวงสิบจำพวกหายสิ้น กินสี่เดือน ลมสิบจำพวกหายหมด กินห้าเดือน โรคร้ายในกายทุเลา กินหกเดือน ไม่รู้จักเมื่อยขบ กินเจ็ดเดือน ผิวกายจะสวยงาม กินแปดเดือน ร่างกายสมบูรณ์เสียงเพราะ เป็นอย่างไรบ้างคะคุณผู้ชมกับสรรพคุณของต้นใบบัวบก ก็มีประโยชน์มากมายเลยทีเดียวค่ะ แต่ก่อนที่เรานะคะจะใช้หรือทานสมุนไพรอะไรก็ตามนั้นนะคะ ก็ควรที่จะศึกษาค้นหาข้อมูล หรือปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทุกครั้งก่อนใช้ค่ะ เพื่อประโยชน์และก็เป็นการรักษาโรคได้อีกทางเลือกหนึ่งค่ะ